auto-d service ครับ วันนี้พามาชมรถยนต์ Camry ปี 2012 นะครับ มีอาการตู้แอร์รั่วนะครับ อันนี้ก็คือคอยล์เย็นตู้แอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นคอยล์ร้อนนะครับ ไหนๆถอดแล้วก็ถอดออกมาเช็คด้วยเลยนะครับ อันนี้ลักษณะคอยล์เย็นตู้แอร์ครับ รั่วเยิ้มหนักเลยฮะ นะฮะสภาพก็เสื่อมสภาพไปตามอายุการใช้งานครับนะฮะมีทั้ง การผุของตัวรังผึ้งเองนะครับ มีทั้งคราบเมือกยางเหนียวต่างๆนะครับ เกาะอยู่เต็มไปหมดนะครับ เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคด้วยนะครับ อันนี้ก็จะทำการตรวจเช็คนะครับ อัดแรงดัน test ด้วยนะครับสำหรับคอยล์ร้อนแล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยในตัวนะครับ เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ตากแดดให้แห้งนะครับ เปลี่ยนคอยล์เย็นใหม่นะครับ ใช้ของแท้ก็จะเย็นเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะคอยล์เย็นหรือ evaporator นะครับ การเปลี่ยน evaporator ก็ต้องถอดคอนโซลหมดทั้งหมดนะครับ อันนี้กำลังประกอบเข้าไปในรถแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการแว็กและ recharge น้ำยาใหม่นะครับ ต้องเติมน้ำมันคอมให้ตรงสเปคตามกำหนดด้วยนะครับ เพื่อป้องกันคอมเพรสเซอร์เสียหายนะครับนะฮะหลังจากนั้นนะฮะเมื่อแว็กเสร็จเราก็ทำการ recharge น้ำยาใหม่นะครับ ให้เต็มตามระบบตามสมควรที่จะเป็นนะครับ นะฮะเมื่อเสร็จแล้วเราก็ตรวจเช็คนะฮะลักษณะการทำงานของคอมเพรสเซอร์นะฮะ หน้าเครื่องสายพานดีไหมนะฮะ แล้วก็ทดสอบระบบแอร์ว่าเมื่อเราเปิดเย็นสุดเนี่ยสามารถทำความเย็นได้เท่าไหร่นะครับทำความเย็นได้ตามเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ Camry ปี 2012 นะครับ auto-d service ขอบคุณครับ